ไปดูความคืบหน้ากลโกงที่ดินบนเกาะหลีเป๊ะนอกจากมีข้อสรุปแล้วนะครับว่าต้องมีการเพิกถอนที่ดินล่าสุดวันนี้ศาลยังสั่งขับไล่โรงแรมที่ใหญ่ที่สุดบนเกาะหลีเป๊ะส่วนนายกอบต.เกาะสาหร่ายทางต้นสังกัดก็มีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวรายละเอียดเรื่องนี้เป็นอย่างไรติดตามกับคุณมะลิ แซ่ฉิ่นในคอลัมน์หมายเลขเจ็ดวันนี้ครับ
วันนี้ท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยเนี่ยได้มีคำสั่ง ให้ไปช่วยราชการแล้วนะครับนะก็การที่เป็นนายกอบตเป็นผู้มีหน้าที่แล้วก็ไม่ทำหน้าที่นะครับในเมื่อท้องถิ่นไม่มากล่าวหานะครับพยายามบ่ายเบี่ยงนะก็เป็นเข้าข่ายการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นะครับซึ่งวันนี้ผมก็ได้เรียกมาดำเนินคดีแล้วนะครับแล้วก็ท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยก็ได้มีคำสั่งถึงจังหวัดนะตอนนี้ท่านผู้ว่าการจังหวัดได้สั่งให้ไปช่วยราชการแล้ว
เป็นเสียงให้สัมภาษณ์ถึงความคืบหน้าการแก้ไขปัญหาข้อพิพาทเรื่องที่ดินที่เกี่ยวข้องกับชุมชนชาวเลบนเกาะหลีเป๊ะตำบลเกาะสาหร่ายอำเภอเมืองจังหวัดสตูลซึ่งกระทรวงมหาดไทยมีหนังสือแจ้งไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดให้นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะสาหร่ายหยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวหลังจากที่ก่อนหน้านี้องค์การบริหารส่วนตำบลเกาะสาหร่ายในฐานะท้องถิ่นได้รับหนังสือมอบหมายให้ดำเนินการแก้ปัญหาการปิดทางเข้าออกของชาวบ้านซึ่งเป็นข้อพิพาทระหว่างเอกชนแต่ทางองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะสาหร่ายกลับเพิกเฉยละเว้นไม่ปฏิบัติหน้าที่ คอลัมน์หมายเลขเจ็ดเดินทางมายังจังหวัดสตูลติดตามความคืบหน้าการแก้ไขปัญหาข้อพิพาทที่ดินที่มีการบุกรุกของเอกชนและส่วนใหญ่ผู้นำท้องถิ่นกลายเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียมากที่สุดพบว่าขณะนี้ศาลมีคำสั่งให้รื้อถอนโรงแรมที่ใหญ่ที่สุดบนเกาะหลีเป๊ะและสำนักงานปปงมีการยึดทรัพย์สินไว้ชั่วคราวโดยโรงแรมที่ว่านี้เป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ในที่ดินรุกล้ำตามโฉนดที่ดินแปลงที่สิบเอ็ดซึ่งที่ประชุมคณะกรรมการเพิกถอนที่ดินได้มีมติร่วมกันที่จะใช้มาตรา หกสิบเอ็ด บังคับเพิกถอนหลังคณะทำงานลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อมูลและข้อเท็จจริงปัญหาข้อพิพาทและมีการประชุมใหญ่ถึงสามครั้งโดยจะมีการเพิกถอนที่ดินให้แล้วเสร็จภายในต้นเดือนพฤษภาคมนี้
มันมี ที่หนึ่งที่ใหญ่ ยี่สิบสี่รายการร้อยร้อย ร้อยยี่สิบแปดล้านนะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายที่ไม่ใช่มีที่เดียวนะครับก็มันมีหลายๆที่อันนี้ที่เดียวนะครับร้อยยี่สิบแปดล้านเนี่ยยังมีหลายๆที่แห่งครับเบื้องต้นเนี่ยมันมีหลายคดีแล้วที่ศาลฎีกามีคำพิพากษาให้จำเลย กับบริวารออกนอก พื้นที่นะครับแต่ตอนนี้ทรัพย์สินบางอย่างอย่างโรงแรมซึ่งใหญ่ๆและเป็นสิ่งถาวรเนี่ยเราตอนนี้ก็จะมีแนวทางว่าทางปปงได้มีคำสั่งยึดทรัพย์สินไว้ชั่วคราวต้องรอคำสั่งศาลก่อนว่าถ้าศาลเห็นด้วยศาลพิพากษาให้ตกเป็นของแผ่นดินเนี่ยก็จะเป็นแนวทางซึ่งมีแถวแนวทางว่าเราอาจจะมีการ เก็บไว้ให้กับทุกคนได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันเป็นของราชการ
มีข้อมูลการสำรวจธุรกิจบนเกาะหลีเป๊ะซึ่งมีอยู่มากกว่าร้อยแห่งแต่ที่น่าสนใจคือเมื่อตรวจสอบดูรายละเอียดกลับพบว่ามีเพียงไม่ถึงสิบแห่งที่มีใบอนุญาตถูกต้องตามกฎหมายอีกทั้งยังพบว่าในหลายธุรกิจชำระเพียงภาษีบำรุงท้องที่ให้แก่ท้องถิ่นซึ่งเรื่องนี้อยู่ระหว่างการขยายผลเพื่อดำเนินคดีกับผู้เกี่ยวข้อง
แล้ววันนี้สิ่งสำคัญกำลังตรวจสอบนะหลายส่วนเป็นนอมินีนะ ถ้าเป็นนอมินีเนี่ยเงินไม่ได้เข้าประเทศเลยนะครับก็เปิดโรงแรมเปิดโดยผิดกฎหมายไม่พอแถมเป็นนอมินีด้วยนะเงินก็ออกนอกประเทศหมดนะครับเงินไม่ได้เข้าประเทศไทยนะเพราะส่วนนี้กำลังตรวจสอบอยู่ซึ่งพรุ่งนี้ผมจะลงไปดูความก้าวหน้า นะฮะก็ต้องเร่งรัดกันอย่างนี้นะครับนะเพราะฉะนั้น รีสอร์ทที่ไม่มีใบอนุญาตก็ต้องรื้อถอนทั้งหมดนะครับมันก็ไม่สามารถจะอยู่ได้นะครับเพราะมันผิดกฎหมาย
แม้วันนี้จะมีความคืบหน้าในการพยายามแก้ปัญหาให้เห็นแล้วแต่เรื่องราวกลโกงบนเกาะหลีเป๊ะซึ่งเกี่ยวพันพัวพันกับเจ้าหน้าที่รัฐที่เพิกเฉยไม่ปฏิบัติหน้าที่และบังคับใช้กฎหมายจนทำให้ปัญหาลุกลามกลายเป็นข้อพิพาทระหว่างนายทุนกับชาวบ้านในพื้นที่นานหลายสิบปีจากการบุกรุกที่ดินและครอบครองเอกสารสิทธิ์โดยมิชอบก็ยังคงต้องเฝ้าจับตากันต่อไปเพราะเรื่องนี้ไม่เพียงจะเกี่ยวพันกับผู้มีอิทธิพลแต่ยังมีการตั้งคำถามไปถึงผู้บริหารระดับท้องถิ่นและอาจมีระดับที่สูงกว่านั้นที่เกี่ยวพันกับปัญหาที่ยืดเยื้อมานาน สุดท้ายการรื้อถอนจะทำได้จริงตามคำสั่งศาลหรือไม่งบประมาณเร่งด่วน สี่สิบห้า ล้านบาทเพื่อรื้อถอนจะจัดสรรได้ทันทีหรือจะมีข้ออ้างใหม่ตามมาที่ทำให้การรื้อถอนไม่เป็นไปตามแผน คอลัมน์หมายเลขเจ็ดสวัสดีค่ะ